Combo J เข้าไปทุกคนและเปลี่ยนเป็น Y คูณ3และอีกหนึ่งตัวเป็นคูณ1 combo AQ AQ นกหวีดแล้วก็ได้ Y เพิ่มหนึ่งตัวจะไหลเข้ามา combo K เรียบร้อยครับ14,400 บาทโอ้โหเรียบร้อยเลยสวยๆ combo 10เข้าไปอีกรอบนึงแล้วไหลกลับมาอย่างนี้นะทุกคนเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตแตกไปแน่นอนจังหวะนี้ super mega 21,196 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปั้นนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสุดยอดกองหน้าทุกคนว่ายังไงตอนนี้เกมใหม่ของค่าย pg ทุกคนเรามา200 บาทครับก่อนอื่นครับขยับไปก่อนเลยตอนนี้4 บาทกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนเริ่มหมุนได้เลยว่ายังไงเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะและเยียบลงมา combo 10เข้าไปทุกคนตอนนี้ว่ายังไงและเยียบไหลลงใหม่เชื่อม J เข้าไปทุกคนแล้วตอนนี้ Y มาแล้วคูณ2 2ตัวเป็นคูณ3 combo KAJ และเยียบไหลลงมาใหม่ได้ Y 1ตัวทุกคนว่ายังไง combo ธงชัยนกหวีดและเยียบลงมาเสาลำหน้ามาแล้วเชื่อม 10J เข้าไปแล้วเหยียบลงมาขอประตูสวยๆแล้วเหยียบเชื่อม K ว่ายังไงไหลลงมาใหม่ตอนนี้ combo J เข้าไปต่อ2 บาทแล้วเหยียบไหลเข้ามาหมับเขาให้เลยอย่างนี้เชื่อมนกหวีดเป่าไปปีดปีด15 บาทแล้วอย่างนี้ combo 10เข้าไปต่ออีกรอบนึงและมาแล้วถุงมือโก combo ถุงมือโกเข้าไป Y 2ตัวเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยครับสตั๊ดเข้าไป118 บาทและเรียบร้อย combo KJ ถุงมือและเหยียบไหลลงมาใหม่อย่างนี้เราทุกคนเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับ346 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อได้เลยทุกคนว่ายังไงและเหยียบลงมาใหม่ combo K เข้าไปและไหลลงมาต่อเชื่อม A เข้าไปต่อ AJ เข้าไปทุกคนแล้วมา Y 2ตัวเหยียบไหลเข้ามา combo Q สตั๊ดนกหวีดและเหยียบลงมาใหม่ Y 1ตัว combo นกหวีดสตั๊ดเข้าไปและเหลืออีก1รอบเชื่อม KA อีก15 บาทและไหลเข้ามาเลยโอ้โหเชื่อม10เข้าไป combo ไหลกลับมาอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับทุกคนเงินรางวัลก้อนโต super mega ทุกคน379 บาท ไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้เป็นละ110 บาทเลยค่ะเยียบเยียบเยียบนึกว่าเป็นละ100ขออภัยทีละเยียบเยียบ combo J10 J10 ไหลลงมาอย่างนี้เชื่อม K เข้าไปได้ Y มา2ตัว combo JQA JQA 10 เชื่อมยังไงธงดำหน้านกหวีด725 บาทแล้วไหลต่ออย่างนี้เราทุกคนเรียบร้อยเลยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega 755 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับทุกคนว่ายังไงตอนนี้ยาวๆไปก่อนทุกคนบึมบัมซัมเบ้และเหยียบไหลลงมา bet ละ30 บาทและเหยียบเหยียบ combo J เข้าไป1ดอกไหลลงมาใหม่ combo A 54 บาทและไหลลงมาต่อ combo ถุงมือเข้าไปดอกนี้มาแล้วครับคูณ2คูณ3และเหยียบไหลลงมาเชื่อม K นกหวีดเข้าไป465 บาทและไหลลงมาต่อ combo 10นกหวีดถุงมือและเหยียบเข้ามาหมับเข้าให้เลย combo JQ และเหลืออีก1รอบไหลลงมาเชื่อม10เข้าไปเลยครับทุกคน75 บาทและไหลลงมาต่ออย่างนี้แล้วทุกคนเชื่อม J เข้าไปและไหลกลับมาโอ้โห เรียบร้อยธงล้ำหน้าเข้าไปทุกคน450 บาทอย่างนี้เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega โอ้โห1,887 บาท ว่ายังไงทุกคนตอนนี้เราไปลุ้นกันต่อยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนและเหยียบมา bet ละ40 บาทและเหยียบเหยียบเรียบร้อย scatter 4ตัวอย่างนี้ทุกคนหมุนฟรีเลย15รอบว่ายังไงรอบแรกเราไปรอลุ้นกันได้เลยและรอบแรกเหยียบไหลลงมา combo J เข้าไปทุกคนและเหยียบไหลลงมาใหม่ยังไงเรียบร้อยทุกคน4 บาทแตกไปก่อนตอนนี้ว่าไงดอกแรกเหยียบไหลลงมา combo Q นกหวีดทุกคนและเหยียบไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงเชื่อม A ให้ไม่ได้เลยเหรอโอ้โห แล้วอีก11รอบว่ายังไงตอนนี้และเหยียบลงมาใหม่ทุกคนโอ้โหยังไงขอสวยๆได้ไหมและเหยียบลงมาตอนนี้ยังเกลืออยู่ครับทุกคนและเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยครับ combo บอลเข้าไปและไหลลงมาต่ออีกนิดนึงทุกคนยังไม่มีตัวเชื่อมเลยว่ายังไงตอนนี้เราไปรอลุ้นกันต่อและเหยียบลงมาดอกนี้โอ้โหเกลือจนได้ทุกคนว่ายังไงและเหยียบไหลลงมาใหม่เหลือจะเชื่อทุกคนอยากเกลือได้ไหมและเหยียบลงมาตอนนี้ combo KA เข้าไป1ดอกเหยียบไหลลงมาโอ้โห เกลือจนได้ทุกคนแตกไปแล้วครับจังหวะนี้350 บาทเราไปลุ้นกันต่อได้เลยขอแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ได้ไหมตอนนี้4รอบสุดท้ายแล้วเหยียบไหลลงมา combo Q เข้าไปดอกหนึ่งและเหยียบไหลลงมาต่อเชื่อม10 10ไปแล้วทุกคนแล้ว Y อีกหนึ่งตัวเหยียบไหลเข้ามา combo AJ AJ และเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนแตกไปแล้วจังหวะนี้456 บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่เชื่อม K เข้าไป56 บาททุกคนและเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึง combo 10เข้าไปแล้วก็ได้ Y มาอีกหนึ่งตัวเหยียบไหลเข้ามา combo J เข้าไปทุกคนและเปลี่ยนเป็น Y คูณ3และอีกหนึ่งตัวเป็นคูณ1 combo AQ AQ นกหวีดแล้วก็ได้ Y มาเพิ่มหนึ่งตัวเหยียบไหลเข้ามา combo K เรียบร้อยครับ14,400 บาทโอ้โหเลยเรียบร้อยเลยสวยๆ combo 10เข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วไหลกลับมาอย่างนี้เลยทุกคนเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก็กอแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega 21,196 บาท ยาวๆไปก่อนเรื่อยๆทุกคนยาวๆไปก่อนตอนนี้ว่ายังไงไปครับอีก2รอบสุดท้ายและเหยียบกลับเข้ามาโอ้โหเกลือจนได้ทุกคนว่ายังไงและเหยียบไหลลงมาต่อ combo K เข้าไปทุกคนตอนนี้และเหยียบเข้ามาใหม่เรียบร้อยสวยๆ64 บาททุกคนและเหยียบไหลเข้ามาโอ้โหดอกนี้ combo 10 54 บาทและเหยียบลงมาต่อนิดนึงเรียบร้อยเงินรางวัลรวมทุกคน15รอบฟรีๆเราหมุนไปทั้งหมดโอ้โห 22,748 บาทครับทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินชัวร์มากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะทุกคนบ๊ายบาย